เจ็ด
นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ
แปดเก้าแปลงนะครับ
บรรยากาศสดๆของวันนี้นะคะซึ่งเราเปิดให้
ติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนเลยนะครับทำตามนี้แล้ว
เอ่อเปิดจองนะคะที่ดินบ้านสวนคลองสิบนะคะ
ล่าสุดนะครับ วันนี้เงื่อนไขดีมากเลยเงื่อนไขดีมากเลย เพราะว่า
ใน ราคาจองเพียงแค่สามหมื่นบาทท่านก็สามารถเป็นเจ้าของได้ทันทีนะคะ
วางแค่สามหมื่นนะครับทำสัญญา นะครับทำสัญญาแล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้
เป็นเจ้าของที่ดินนะคะขนาด หกสิบสองจุดห้าตารางวาด้วยวิธีง่าย
ท่านจะมาสร้างบ้านน็อกดาวน์ปลูกผักปลูกโน่นปลูกนี่เล็กๆก่อนได้
ๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะติดต่อจูด่วนเลยค่ะ
ถ้าจะสร้างถาวรแบบขอบ้านเลขที่เราแนะนำว่าท่านสามารถเขียนแบบแล้วไปยื่นที่แบงค์เลยเพราะฉะนั้นทุกแปลงที่
ศูนย์แปดหกห้าศูนย์แปดสองสามสองสาม จูดี้ยินดีดูแลนะคะ แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับน้อง
ทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ โอ้ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขณะนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แจ้งลูกค้าผ่านทาง Facebook ทางเพจด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดโซเอาไปประมาณ ยี่สิบกว่าแปลงแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าแปลงแล้ว ก็ สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ดูผ่าน Facebook ตอนนี้เป็นการไลฟ์สด การประชาสัมพันธ์โครงการที่เราเปิดให้จองเป็นวันแรกบ้านสวนคลองสิบนะครับ บริเวณแห่งนี้ก็คือเต็นท์ ที่รับลงทะเบียนลูกค้ากำลังมาน้องๆรับด้วยนะครับน้องสามารถอย่าเพิ่งทิ้งไมค์แล้ววิ่งไปรับลูกค้า นะครับ ก็นี่เป็นผังของโครงการหลายแปลงตามที่เห็นที่ขีดอย่างนี้ก็คือโซเอาลูกค้าจับจองเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าทำสัญญา วันนี้นะครับถ้ามาทันวันนี้เรามีของที่ระลึกนะครับ มีของที่ระลึกอย่างน้อยกล้วยไม้นะครับหนึ่งกระถางกล้วยไม้ โครงสร้างไม้สักนะครับกลับบ้านไป นะครับ สำหรับโครงการบ้านสวนคลองสิบ แปลงนี้นะครับถือว่าดีที่สุดของอำเภอหนองเสือ เรากล้ายืนยันว่าดีที่สุดในอำเภอหนองเสือ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตร น้ำไฟพร้อมไม่ว่าไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูง และบริเวณที่เราจัดงานนะครับเป็นสวนสาธารณะสี่แปลงสี่โฉนดพื้นที่สี่ไร่กว่าร่มรื่นร่มเย็นมาก ในโครงการจัดสรรที่อำเภอหนองเสือมากกว่า ยี่สิบห้า ปีไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการยุคสมัยโน้นบังเอิญว่ามี เหตุให้เหลือที่อยู่หกสิบกว่าแปลงวันนี้ทีมงานแปดแปดภายใต้การนำของบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทจำกัดนะครับเป็นบริษัทหนึ่งที่น่าจับตามองในอนาคตเลยครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สนใจยังมีเวลาอยู่ติดต่อผ่านทีมงานแปดแปดทุกคนเลยนะครับอยู่นะครับถนนเส้นรังสิตนครนายกคลองสิบ คลองสิบห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง ห้าจุดห้า กิโล มาถึงบ้านสวนคลองสิบด้านหน้าโครงการเราเห็นตึกแถวสามชั้นประมาณสิบกว่าห้องนะครับแล้วก็เข้ามาในโครงการเลยครับตอนนี้รถมีน้ำบางที่มีน้ำไม่มีไฟบางที่ถนนเป็นถนนดินบ้างถนนอะไรบ้างขาดโน่นขาดนี่แต่ที่นี่สมบูรณ์เลย และโดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะที่เป็นส่วนกลางนะครับวันนี้นักข่าวเรามาเยอะเลยนะครับเป็นการแถลงข่าวเดี๋ยวเรา ก่อนที่จะลูกค้าทำสัญญาไปก็นะซี อี โอเราก็เชิญมาเปิดงานสักนิดนะครับอยู่ไหนครับเทปนี้เราจะบันทึกไว้นะครับเป็นวันเริ่มต้นของบริษัทศรีราชนาที่เราเริ่มขับเคลื่อนบริษัทอย่างเป็นทางการหลังจากเราทดลองอยู่นานพอสมควรเราใช้ชื่อส่วนบุคคลในการทำตลาดแต่วันนี้เราพร้อมนะครับทีมงานแปดแปดเราพร้อมแล้วอยากประกาศให้ สาธารณชนทราบว่าวันนี้บริษัทของเราเริ่มต้นแล้วครับโครงการแรกบ้านสวนคลองสิบสี่เป็นพื้นที่ร้อยกว่าไร่นะครับหกสิบกว่าความเชื่อมั่นได้เลยนะครับ นี่เป็นผังโครงการนะครับวันนี้เรามีทีมงานกำลังประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่อยู่ตามบ้านอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเราเปิดออนไลน์ตอนนี้เราให้โอกาสลูกค้าหน้าแปลงก่อนณขณะนี้เราโซเอาไปนะครับโซเอาไปตั้งแต่ เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ แปด เอ เก้า เอ สิบ เอ สิบเอ็ด เอ สิบสอง เอ สิบสาม เอ สี่ เอ ยี่สิบสอง เอ ยี่สิบสาม เอ ยี่สิบสี่ เอ ยี่สิบห้า เอ สามสิบสอง สาย A หมดไปแล้วประมาณสาม หก เจ็ด แปด เก้า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาทีโอให้ทีโอมอบทางนั้น
คุณลูกค้า นะคะ
ขออนุญาตไปทางนู้นครับพี่
ค่ะ
ขออนุญาตด้วยนะครับ
ให้หมดเลยถ้าลงทุนได้ประปาก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ย ผมว่ามัน มันอยู่ในชุมชนเมือง น่าจะเจริญได้ดีกว่าประมาณนี้ เจริญเลยผมผมติดตามติดตามติดตาม
ขอบคุณพี่มากแล้ววันนี้ถ้ามีโอกาสแนะนำเพื่อนๆมาบ้าง
ก็ก็ได้ได้ได้แนะนำอยู่ครับแต่ว่าเขาอาจจะติดธุระอะไรบางอย่างอยู่ประมาณเนี้ยแต่บางคนก็อยู่ไกลๆยังไม่ได้มาประมาณเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้แม่งต้องลงผ่านระบบมามันมีลงกล่องมือถือไอ้ไอ้เบอร์เบอร์
ท่านใดสนใจนะคะ อย่าช้านะคะ รีบติดต่อจุด่วนเลยนะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ตั้งห่างไปหน่อยก็ได้นะพวกห่างๆมาตรงนู้นห่างๆไปนิดนึงใต้ต้นร่มไม้เออห่างๆมา ระยะห่าง